หากกลุ่มโจรสลัดร็อกไม่แตกความสามัคคีไม่ล่มสลายจะสามารถชนะในตัวของอิมได้หรือเปล่า ถ้าพูดถึงกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกวันพีชเท่าที่มีการเปิดเผยมา เชื่อได้ว่ากลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นนะครับจะเรียกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดอะไร หรือจะติด top 2 top 3 ก็ได้กลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งมากที่สุด เพราะเอาจริงๆแล้วกลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นเรียกได้ว่ารวมตัวนะครับเหล่าตัวเป้งลากหัวคมๆของกลุ่มโจรสลัดยุคสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ เพราะกัปตันของกลุ่มอย่างร็อกนั้นก็วีรกรรมโหดเหลือเกินกับการที่พี่แกนั้นบุกเดี่ยวเข้าถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัวและไปถึงห้องบุปผาห้องที่ไม่เคยมีใครนั้นเข้าไปถึงได้นะครับเรียกได้ว่าไปนั่งเตะท่าคุยกับอิมยั้งชิวเลยนะครับคือแบบว่าดูดบุหรี่ปลายเตียงนะครับพร้อมกับอิมนั้นนะครับนุ่งผ้าขนหนูได้ร้องไห้เพราะว่าพี่ร็อกนั้นโหดเหลือเกิน แล้วก็จัดการนะครับสังหารคนระดับพลเรือเอกไป1คนนะครับแล้วก็สามารถออกมาได้นะครับอย่างชิวๆหรือแม้กระทั่งลูกเรือของร็อกนั้นนะครับที่3คนต่อมาได้กลายเป็นระดับ4จักรพรรดินะครับหรือแม้กระทั่งชิกิเองนะครับก็เคยใส่เดี่ยวต่อสู้นะครับทั้งกับกราฟแล้วก็เซนโงคุมาแล้วยังไม่นับรวมลูกเรือคนอื่นอีกนะครับที่สร้างวีรกรรมโฉดชั่วเอาไว้ในยุคสมัยของตนเอง แต่อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่ากลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นโคตรแกร่งโคตรเทพโคตรอันตรายนะครับแต่กลุ่มนี้นั้นนะครับก็โคตรขาดความสามัคคีสุดๆเลย คือพวกพี่แกนั้นพร้อมหักหลังเสมอนะครับคือถ้าแบบว่าได้โอกาสนะครับที่จะสามารถสร้างเงินได้สูง ได้โอกาสนะครับที่หักหัวคิวนะครับคือจัดการไปคนนึงนะครับแล้วก็เงินสมบัตินั้นแบ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้น พวกนี้ก็จะสามารถทำได้หมดเลยนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง นี่แหละก็เลยเป็นจุดจบครั้งสำคัญของกลุ่มโจรสลัดร็อก แต่หากเราลองมาคิดเล่นๆดูนะครับว่ากลุ่มที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ถ้าพวกพี่แกนั้นนะครับยังสามารถยื้อกลุ่มโจรสลัดตัวเองไปได้อีกสักนิดสักหน่อยนะครับ5ปี10ปีก็ว่ากันไป กลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นจะสามารถนะครับโค่นล้มในตัวของอิมได้หรือไม่นะครับเพราะแน่นอนในปัจจุบันนี้ผมมองว่าเป้าหมายที่สำคัญของโลกวันพีชหนึ่งเป้าหมายก็คือโค่นล้มในตัวของอิมและนะครับก็มีเจตจำนงที่ชัดเจนอยู่แล้วนะของร็อกดีซีเบ็คนะครับหรือว่าเดวี่ดีซีเบ็คเนี่ยกับการที่พี่แกบอกเลยแหละว่าพี่แกนั้นนะครับมีเป้าหมายในการโค่นล้มนะครับเผ่ามังกรฟ้าก็คือชนะในตัวของอิมนั่นแหละ จึงเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญเลยว่านะครับถ้ากลุ่มนี้มันไม่แตกมันจะไหวจริงหรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กัน อย่างแรกเลยซึ่งเชื่อได้ว่าหลายคนอาจจะแย้งมาว่านะครับกลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นมันจะไปแกร่งกว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ได้อย่างไร เพราะกลุ่มโรเจอร์นั้นไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเป็นถึงกลุ่มโจรสลัดราชาโจรสลัดเลยนะ ซึ่งจริงผมว่ามันก็นานาจิตตังนะ ว่าจะคิดแบบนั้นก็ได้หรือไม่คิดแบบนั้นก็ได้แต่นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยละกันเนาะต้องบอกก่อนว่านะครับการที่โรเจอร์นั้นเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกวันพีชถามว่าจะพูดแบบนั้นได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเท่าที่มีการเปิดเผยมาในเรื่องวันพีชนั้นก็นับว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลและถูกยกย่องว่าเป็นราชาโจรสลัดแต่นั่นมันคือความยิ่งใหญ่ไงมันคือเกียรติยศที่ทางด้านของกลุ่มโรเจอร์ได้แต่ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่ง จริงๆแล้วในยุคสมัยของโรเจอร์นั้นกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ก็ไม่ได้แกร่งไปกว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเลยเพียงแค่ว่าหนวดขาวนั้นนะครับพี่แกนั้นก็ไม่ได้คลั่งไคล้นะครับที่อยากจะไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชจึงนับได้ว่าเรานั้นจะไป underrate นะครับกลุ่มร็อคว่าเฮ้ยกลุ่มร็อคมันจะไปแกร่งได้อย่างไรขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดหนึ่งเลยที่รวมตัวเป้งแห่งยุคสมัยจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับเอาเป็นว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดหนึ่งกลุ่มแล้วกันนะครับที่น่าจะแข็งแกร่ง top 3นะครับในโลกวันพีชเลยก็ว่าได้นะครับก็คือถ้าให้ผมพูดเนี่ยก็คงจะมีกลุ่มของจอยบอยซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่าแกร่งระดับไหนแต่สามารถต่อกรนะครับกับ20กษัตริย์ได้ก็นับว่าแกร่งนะครับระดับ top แน่นอนกลุ่มที่2กลุ่มโรเจอร์แล้วก็กลุ่มนี้นี่แหละกลุ่มโจรสลัดร็อคแต่เป็นอันว่านะครับในยุคสมัยของร็อคจริงๆผมว่าก็แอบใกล้เคียงเหมือนกันนะที่กลุ่มโจรสลัดร็อคนั้นนะครับก็อาจจะมีสิทธิ์ก็ได้ที่จะสามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้เพราะอย่าลืมว่าร็อคนั้นเป็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงตัวอิมได้ขนาดนั้นด้วยความแข็งแกร่งของตนเองและนั่นก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ peak ที่สุดของร็อคเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันถัดมาอีกตั้งหลายปีกว่ากลุ่มโจรสลัดร็อคนั้นนะครับจะเกิดเหตุการณ์ก็อตวัลเล่แล้วก็เป็นการรวบรวมนะครับผู้คนลูกเรือของตนเองนะครับในระดับ top ที่สุดของโลกวันพีชในยุคสมัยนั้นจึงทำให้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากร็อกนั้นนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะครับไม่ได้ไปพ่ายแพ้ในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่บางทีแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้บางทีแล้วกลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นอาจจะยิ่งใหญ่นะครับเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะจินตนาการเลยก็ว่าได้อย่างแรกเลยนะครับถามว่ากลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นจะสามารถชนะอิมได้หรือเปล่าในยุคสมัยนั้นเอาจริงๆเนี่ยมันแอบก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งตรงที่ว่านะครับเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยผมมองว่ากลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นน่าจะผลักดันตัวเองขึ้นไปนะครับในระดับที่สามารถต่อกรกับอิมนะครับหรือพวกภาคีสวินเทพห้าผู้เฒ่าเผ่ามังกรฟ้าได้แต่มันมีโจทย์ใหญ่โจทย์หลักที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับในการที่สามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้เพราะว่าวันพีชนั้นมันดันมีการเกริ่นเอาไว้แหละครับว่านะครับการที่สามารถนะครับชนะพระเจ้าของโลกอย่างอิมได้นั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าคุณนั้นแข็งแกร่งอย่างเดียวแต่มันมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เป็นปัจจัยภายนอกอยู่และก็ค่อนข้างชัดเจนว่าในยุคสมัยของร็อกนั้นก็อาจจะไม่สามารถนะครับชนะในตัวของอิมได้เลยด้วยซ้ำและอาจจะเป็นที่มาที่ไปนะครับที่ทำไมกันนะครับในท้ายที่สุดแล้วร็อกนั้นถึงพ่ายแพ้ในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่เพราะว่ายุคถัดไปนะครับยุคของโรเจอร์อันนี้น่าจะเป็นยุคที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วที่สามารถต่อกรกับอิมได้นะครับเพราะว่าพวกเขานั้นสามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาเทลไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชที่ไม่ใช่เจแช็กกี้นะคือพี่แกนั้นไปถึงตรงนั้นแต่ปรากฏก็พบความจริงว่าพวกเขานั้นมาก่อนเวลาพวกเขานั้นถึงกับขำเลยแหละครับแล้วก็อิจฉานะครับจอยบอยจริงๆหมายถึงนะครับคนในยุคสมัยของลูฟี่ที่จะถัดมาอีก20ปีเท่ากับว่านะครับต่อให้เป็นยุคสมัยของร็อกนะครับเมื่อ38 39ปี40ปีที่แล้วก็อาจจะไม่ใช่เวลาที่สมควรที่พวกเขานั้นจะสามารถชนะในตัวของอิมได้เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพราะว่าอ้างอิงนะครับจากสิ่งที่เวก้าพังพูดแหละว่านะครับว่าในยุคสมัยของจอยบอยนั้นเกิดความผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างจึงส่งต่อมานะครับให้คนอีก800ปีข้างหน้าและคนอีก800ปีข้างหน้านั้นนะครับก็ต้องรอปัจจัยที่มันครบด้วยโดยปัจจัยแรกที่ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับและไอการคว้าวันพีชนั้นมันดันไม่สามารถทำได้นะครับในยุคสมัยของโรเจอร์หรือแม้กระทั่งในยุคสมัยของร็อกเพราะว่าผู้ที่สามารถคว้าวันพีชได้นั้นจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกคือเอาง่ายๆเหมือนเป็นผู้นำละกันนะครับตัวแปรที่สำคัญที่จะสามารถนะครับใช้ในการต่อสู้กับอิมได้ หรืออีกหนึ่งตัวแปรนะครับและนี่ก็เป็นตัวแปรที่สำคัญด้วยนะครับก็คือการที่จะต้องครอบครอง3อาวุธโบราณหรือเอาง่ายๆผมว่าอาจจะสัก1อาวุธโบราณหรือยังไงก็ได้ในการต่อกรกับฝั่งของอิมนะครับเพราะชัดเจนเลยว่าเมื่อ800 ปีก่อนนะครับยุคสมัยที่จอยบอยนั้นเกือบจะชนะในตัวของอิมแล้วเขาก็ใช้อาวุธโบราณนี่แหละในการโจมตีกันซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าอิมนั้นจะครอบครอง1อันและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นก็เมนเมนะจะได้2อันนะครับอย่างแรกอยู่ที่วาโนะนะครับอย่างที่2นะครับก็คือเจ้าหญิงชิราโฮชิและอีกหนึ่งปัจจัยเลยก็คือเจ้าหญิงชิราโฮชินั่นแหละเพราะว่าหนึ่งในอาวุธโบราณนั้นเนี่ยในยุคสมัยของร็อกหรือแม้กระทั่งยุคสมัยของโรเจอร์นั้นยังไม่กำเนิดนะครับก็คือตามที่นะครับทางด้านของโรเจอร์นั้นไปดูดวงมานะครับว่าเจ้าหญิงมนุษย์เงือกนั้นยังไม่ได้เกิดในยุคสมัยของเฮียแกนะครับและเฮียแกนั้นก็ใกล้ตุยเต็มทีแล้วจึงทำให้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลยนะครับที่ร็อกนั้นต่อให้แกร่งแค่ไหนนะครับไปท้าทายนะครับในฐานะตระกูลเดวี่แต่ถ้ายังขาดอาวุธโบราณก็คงไม่สามารถชนะในตัวของอิมได้เพราะอย่าลืมว่ามันมีปัจจัยตรงที่ว่านะครับพลังบางอย่างของอิมและกันที่ยังเป็นปริศนาอยู่เช่นนะครับสามารถมอบชีวิตที่กึ่งอมตะผมจะไม่เรียกว่าอมตะนะเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ถูกฮาคิโจมตีแล้วก็ทำให้สิ่งนั้นหายไปได้หรือพลังพิศวงของอิมและกันที่พี่แกนั้นไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมาต่อสู้เองนะครับสามารถ summon เลยสามารถผ่านนะครับร่างนะครับในตัวของกุนโกะได้หรือนะครับในการทำสัญญาปีศาจให้คนนั้นนะครับสามารถเป็นฝ่ายเดียวกับเขาได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นปริศนานะครับซึ่งบางทีแล้วไอ้พลังปกติทั่วไปนั้นก็อาจจะไม่สามารถจัดการได้จึงนับได้ว่านะครับไม่แปลกเลยนะครับที่ในท้ายที่สุดแล้วหากจะโค่นล้มในตัวของอิมบางทีแล้วอาจจะต้องใช้สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนี่แหละที่จะสามารถต่อกรในตัวของอิมได้หรือบางทีแล้วนะครับก็ต้องใช้สามอาวุธโบราณในการต่อกรกับอิมคือมันมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะครับที่จะต้องมาครบจบในยุคสมัยนี้นะครับนี่ยังไม่นับรวมเกี่ยวกับพลังนะครับผลปีศาจของลูฟี่เทพนิกาด้วยที่จะต้องทำให้มันตื่นขึ้นเท่านั้นเพราะว่าก็ระบุชัดเจนว่าไอ้พลังผลปีศาจนี้นี่แหละนะครับที่สามารถสร้างความหวาดกลัวเคยเป็นนะครับยุคสมัยของตนเองและอาจจะเป็นพลังผลปีศาจหนึ่งผลเลยด้วยซ้ำที่สามารถนะครับที่จะโค่นล้มในตัวของอิมได้หรือแม้กระทั่งนะครับในตัวของหนวดดำกับพลังผลยามิยามิที่ยังเป็นปริศนาอยู่ในปัจจุบันนี้ว่าทำไมหนวดดำนั้นต้องเฝ้ารอพลังผลปีศาจนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งพลังผลปีศาจที่สามารถชนะในตัวของอิมได้จึงทำให้ถ้าให้ผมสรุปเลยนะครับว่าในยุคสมัยของร็อกต่อให้กลุ่มของร็อกแข็งแกร่งมากแค่ไหนแต่มันยังขาดปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยที่สามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้ขาดนะครับสามอาวุธโบราณขาดพลังผลปีศาจนะครับที่อาจจะบางทีแล้วอาจจะเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่ร็อกนั้นต้องการและสุดท้ายนะครับขาดสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชที่สามารถต่อกรในตัวของอิมได้จึงทำให้ต่อให้กลุ่มร็อกมันจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับก็จะต้องตายน้ำตื้นอยู่ดีที่พวกเขานั้นนะครับมีเส้นบางสิ่งและการที่กั้นเอาไว้ไม่ให้พวกเขานั้นผลักดันตัวเองนะครับและโค่นล้มในตัวของอิมได้ไม่แปลกเลยนะครับที่ในยุคสมัยปัจจุบันนี้เอาจริงตั้งแต่ยุคสมัยของโรเจอร์แล้วที่พวกเขานั้นนะครับพอรู้ความจริงปั๊บก็ปูทางเลยก็คือล้มเลยกลุ่มโจรสลัดตัวเองแล้วก็ปูทางให้กับยุคสมัยใหม่เพราะว่าก็คงจะรู้แหละว่านะครับมันมีหลายสิ่งนะที่ต้องครบจริงๆที่สามารถต่อกรในตัวของอิมได้หรือแม้กระทั่งในตัวของหนวดดำในฐานะลูกชายของร็อกดีซีเบ็คพี่แกก็รู้ดีนะครับว่าจะต่อสู้ธรรมดานะครับไม่พิเศษใส่ใครเนี่ยมันก็ไม่สามารถต่อกรในตัวของอิมได้พี่แกนั้นจึงรอนะครับคือเฝ้ารอเลยในการคว้าพลังผลปีศาจอย่างผลยามิยามิเเฝ้ารอทำแต่ละ step ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเพียบพร้อมจริงๆลองสังเกตดูนะตั้งแต่หนวดดำนั้นนะครับได้ครอบครองพลังผลปีศาจนี้หนวดดำก็ไม่ได้ห้าวเลยนะที่จะไปต่อสู้อย่างเดียวแต่พี่แกนั้นวาง step ทุกอย่างไว้ครบเลยนะครับค่อยๆนะครับไล่เก็บเลยลูกเรือของตนเองพลังผลปีศาจพยายามรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบที่สุดและในตอนนั้นเองนะครับก็คงจะเป็นการเฉลยอย่างแท้จริงแล้วว่าการที่สามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้นั้นจะต้องทำอะไรกันแน่นะครับเพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้เป้าหมายของหนวดดำนั้นก็คงจะไม่ใช่แค่การคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแล้วแต่คงจะต้องการแก้แค้นให้กับพ่อของตนเองนะครับอย่างร็อกดีซีเบ็คด้วยเช่นกันในการโค่นล้มในตัวของอิมนะครับซึ่งนั่นแหละอาจจะเป็นจุดหมุดหมายที่สำคัญเลยด้วยซ้ำกับยุคสมัยนี้ยุคสมัยที่แท้จริงที่สามารถชนะตัวของอิมได้และยุคสมัยของร็อกนะครับต่อให้รวมตัวเป้งมากแค่ไหนในเมื่อมันไม่ครบองค์ประกอบในท้ายที่สุดแล้วก็จะไม่สามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้และเผลอๆนะครับก็จะไปรู้เหตุผลตรงนี้แหละในเหตุการณ์ก็อตวัลเล่และอาจจะเป็นที่มาที่ไปที่แท้จริงของการที่กลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นล่มสลายก็เป็นไปได้และทุกคนเขียนบ้างครับคิดว่ากลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นเอา feel แบบว่าถ้ามันยื้อไปได้อีกสัก5ปี10ปีแกร่งกว่านี้ผมมองว่าน่าจะแกร่งแบบโคตรๆเลยนะและพวกพี่แกนั้นนะครับไปต่อสู้จริงๆถึงแม้จะขาดความสามัคคีนิดนึงแต่ถ้าไปร่วมสู้จริงๆจะสามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะตอนนี้หลายคนนั้นก็อาจจะเกิดข้อสงสัยเยอะว่าแม่งแกร่งขนาดนี้ถ้ามันอยู่ต่อจะเป็นยังไงนะถ้ายังมีความสามัคคีหน่อยหรือไม่ต้องสามัคคีอะไรก็ได้เพียงแค่ว่าสู้ๆกันไปมันจะได้ถึงระดับนั้นหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับฝากไปด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ